แล้วภารกิจวันนี้ มีอะไรบ้างครับพี่ทำอะไรบ้าง
ครับภารกิจวันนี้นะครับ มาทำหน้าที่
ตอนนี้ถึง
นะครับอีกรอบหนึ่ง
เวิร์กพอยต์แล้วครับพี่น้องครับ
นะครับเป็นโค้ชเหมือนเดิมนะครับ อีกรอบหนึ่งเพื่อจะตัดสินลูกทีม นะครับ เข้าสู่อีกรอบ
แล้วช่วย spoil โชว์หน่อยพี่วันนี้โชว์นี้มันมีอะไรให้รอดูบ้างอ่ะ
วันนี้เรามีโชว์นะฮะสองโชว์นะครับสองโชว์ใหญ่นะครับ ซึ่งสาวน้อยเพชรแพงนะครับ ได้จัดให้ ท่านได้ชม แล้วก็เราจะเลือกลูกทีมคัดออกอีก นะครับ คัดออกอีก2คนในรอบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นใครต้องดูที่ความสามารถของน้องเขา แต่ใจก็ไม่อยากให้แบบ คัดออกสักคนนะครับ เราเลือกเข้ามาแล้ว แต่ว่าถึงเวลามันต้องตัดสินนะครับ มันต้องได้คัดออกเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อได้เป็นหมอลำไอดอล
ผมขอพี่พูดประโยคหนึ่งก่อนว่าแล้วก็ตามผมมาเลยครับพี่พูดกับกล้องแล้วพี่เดินนำเลยแล้วผมคัดละ5 4 3 2
ครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ตามผมมาชมด้วยกันเลยครับ
ที่ห้องของ สอง
มื้อนี้มี บอสโจสาวน้อยพ่อดับสอ ปฐมบันเทิงศิลป์แล้วก็พ่อเอกภักดีระเบียบวาทะศิลป์ พี่บอยศิริชัยแอนอรดีจากหมอลำใจเกินร้อยครับ สวัสดีครับมาฮอดจักโมง
มาถึง8 โมง
แต่งหน้าแล้วแต่งหน้าแล้วติพ่อมื้อนี้คือหน้าใสแท้
ไม่
คือใสแท้หน้าคือใสแท้
มัน คนเรามันก็ต้องรอแต่เช้าตัว
<laughs>
อืมมาฮอดแล้วก็ต้องรอเลย โอ้บอสโจคือมาดแต่ว่า
ห้องนี้ที่เรา
เฮ้ยมาด
นะ
ปวดได้บอสโจ อืม เขาหันเขาทายพอกันแต่ว่ามันบ่เป็นจังซี่เขาอันนี้ว่าเรามาดยางเราไหม
เดี๋ยว ถ้าเบิ่งผู้หนึ่งพุ่น
ได้ล่ะผู้ใดล่ะ
กำลังขึ้นมา ผู้หนึ่งแหมผู้สูงสูงแหม
ยุ่งสูงดิมีเอบ่ เอาอยู่ทั้งอยู่ตารางติ
<laughs> นี่แหละกำลังขึ้นมา
เออ
กินข้าวไปแล้วพ่อ
ยังว่าสิกินข้าวแล้วกันปะ
ว่าเราไปคุยกันทางในพุ่นล่ะ
ยังไงตัว
กรรมการตัดสินครับ อีก1วัน 10 กันยาครับ
อุ๋งอิ๋งวันนี้มีกี่ทีมอะครับ ของทีมหนูอะ
เราแหละ
เอ้าอุ๋งอิ๋งมาแล้วครับพี่น้อง ลอยมาแต่ไสนี่
โชว์สองโชว์
แล้วโชว์วันนี้มันเตรียมอะไรเป็นพิเศษไปไหม ไม่เป็นไรครับ
อุ๋งอิ๋งยังไม่รู้จริงดิเพราะวันนั้นไม่ได้ไปบ้านอยู่บ้าน
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมเผื่อไว้เดี๋ยวเอาไปเลือกใช้ได้
หนูไม่รู้
ของพี่โจมีอยู่
พ่อ
เจออุ๋งอิ๋งแล้วครับ
เดี๋ยว
ไปแล้ว
สวัสดีครับ
แต่งหน้าเพิ่งมาฮอดครับ วันนี้เราอยู่ที่สตูเวิร์กพอยต์หม่องเก่า
สัมผัสมึงดูผู้ใดเนี่ย
ที่เดิมครับ
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่กำลังกินข้าวอยู่
พ่อดาวสวัสดีครับพ่อดาวครับ
พ่อดาบบ่แม่นพ่อดาว
โอ้พ่อดาบเนาะ
พ่อดาบ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ ก็เห็นโพดว่าฝนตกอยู่
ฮะ
เห็นโพดว่าฝนตก
ตก ตกครับตกแหน่น้ำทางก็ได้
เจ้าบดเจ้าขวัญแม่ทุกโพดแม่
บ่มีแนวโพสเพิ่นบ่มีคนมาด่าเลยไป
โอ้ย เอามากเลยมันเป็น character ดิมันเป็นเอกลักษณ์เด้ นุ่นจู่บ่วันบานบ่ผ่านสักโพดเลย อ๋ออ่านแล้วมันได้ภูมิ มันเป็นภูมิปรัชญามันเป็นภูมิปัญญาเด้พ่อภูมิปัญญาจากปรัชญา
เพิ่นมีแฟนคลับหลายๆแล้ว บ่ได้เฮ็ดได้บ่บ่ได้เขียนมันยาก โพสต์ยังไปเขาก็เบิ่งตึมๆอยู่ แดง นางแดงจนว่า อันพิมพ์มองๆก็ยังบ่มีคนอ่านได้อยู่แย่อยู่ดิ
ฝากเพลงใหม่นำพ่อให้ไปเล่นนำนี่เพลงก็บ่ค่อยออกเด้มีเพลงใหม่
พี่
มีเพลงใหม่ผมนี่สิ
อ๋อ
ฝากให้ลูกน้องไปเตยนะไม่เก็บนี่ก็คิดว่าอยู่เด้พ่อ
บ่ได้ว่า
คิดว่าสิมาอยู่ในเพลงนี่
คันบ่เปลี่ยนกันเตยมันสิได้หรือเขา
แม่นแม่นแม่น
แน่
ช่วยกันดังตัว
ไปซุ่ม
แม่นนี่เนาะ
ไปซุ่มเฮ็ดตีแล้วนี่
บ่ได้ซุ่มก็เฮ็ดก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโพดให้เพิ่นเบิ่งอยู่ว่าอันนี้มื้อนี้ไปเฮ็ดเพลงเด้อ
โอ้
มีแต่ทางนี้แหละบ่เฮ็ดจักเที่ยนั่นได้ดี
ได้ตัว
วัดโจรบ่จักเที่ย ซุ่มอยู่หั่นเครื่องสวเครื่องเสียงมินเขารายงานมาป้าตัวมาเฮ็ดหยังคักแน่แท้หน่อย เออ
ว่าคักเนาะ
คักแน่แท้นี่ซุ่มขนาดเพิ่นเอาไปเพิ่นสิเปิดตัวทีเดียว อันเลี้ยงของเลี้ยงเพลงนั่น นั่นบ่นั่นน่ะ พูดน่ะ
ผมมีปล่อยวันที่18มื้ออื่นปล่อยชมพู่คนละแช่ครับมื้ออื่นครับ มื้ออื่นปล่อยผัวปลากระงามรถ อันนี้เป็น
ไอ้ออกช่องนั้นไม่เด้อ ให้พ่อยี่ซอกออกช่องวัดโจรแม่ก็สิคักว่ะ
ว้ายแต่ก็สุดยอดแล้วพ่อก็ไปแล้วเนี่ย
ว่า
อันไหนสิเห็นลานในมือเดียวคือมันนะ
ได้หลงหักเจ้า ตั้งแต่แรกเห็น ขอใส่บ่ละขอเป็นบอยเฟรนถ้าหากเนื้อเย็น ยังบ่มีใคร 40 ปลายมันกำลังหาวเพิ่นมาบักพร้าวนี่แก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
50 ปลายเอาไม่เลย
พ่อเอ๊ครับพ่อเอ๊ครับ
ขอรับอาสาพาเอ้ยลงจากพาบอกคนเดียวใส่สั่น
โจทานข้าว
รักสาวเขา
มี ผัดบวบแกงจืดปลาแกงเขียวหวานลาบหมู
รักสาวเขาเนี่ยที่แรกว่าจะเป็นรักสาวเขาไม่ได้มันซ้ำครับ
ถูกไหมเป็นบ้านเนี่ยเตย
นี่ครับ
เจียวเป็นเป้าเขา
เจียว
จากเขาไปลองที่คือ
จิมมี่เจ้าของมันเพลงลงมังเนี่ยเขา เอาไปแล้วที่ แม่ครับเดี๋ยวโบเบอร์เนี่ย หลายคน ขาดบานจะบอกเพลง
นี่นะคะ สองกาแฟ
ใส่แล้วเหรอ
กาแฟไม่เอาดีกว่า
โกโก้เย็น
เออเห็นไหม
น้ำแดง
สอบว่าเนี่ยความลงมาเลยสอบ
อะไรอุ่นๆมีไหมนะ
มีน้ำอุ่น
น้ำอุ่นน้ำขิงอะไร
มีน้ำขิงเนาะ
โอ้ย บ่ปล่อยเวลาให้ว่างเลยเนาะเป็นเงินเป็นทองเบิดเนาะ
อ๋อสิบอกให้ฟังมีแนวสิบอกให้ฟังอยู่
พี่
ไปฟังเพลงน้ำเพิ่นก่อนพุ่นน่ะเพิ่นนำเสนอหยังบู
อาบเนื้อเย็น ยังบ่มีใคร
อันนี้มาสาวรุ่นลูกพี่
อันนี้มา
อันนั้นเขามาสาวรุ่นแม่เจ้าต้องมาสาวรุ่นลูก
เห็นแล้วทางสาวโดนลูก
พี่ ผมจะรุ่นไหนสัตว์
พ่อกินข้าวยัง พ่อข้าวยัง
มี
ผัดบวบลาบหมู
คนละแช่เลยครับ
เนี่ยมันย่อยง่าย
โอ้เสียงแหบเลยมันเสียงไม่นอนจังหงีบเลยพ่อ ไม่ได้นอนจังหงีบเดียวเลยสอดแจ้ง
บอสโจไว้เพลงของแล้วมืออื่นบ่มือเพลงผู้ใด
มือเพลงช่วงเซเว่นมาจากกาแฟช่วงบ่าย
ผมเปลี่ยนเอานี้ได้ไหมเอาผัด
มักสาวเขามือใด
18 9 โมงเช้า
ได้
18 9 โมงเช้าบ่
ครับ
19เจอให้หมด
เอาโซกันแล้วครับพี่น้องครับ หัวหน้าหมอลำสามคณะ
ฝากที่นี่
ฝากไปด้วยฝากแฟนครับวัดโจแฟนคำสาวหน่อยเลยเบิ่งบ่ตรงไหนเห็นว่ากัน
เออ
เบิ่ง